แห่ประชุมลาซาโดยติดแต่ละสนอเปิดในสมัยในพุทธกาลเนี่ยไฟเตอร์ไฟฟ้าโทรศัพท์มือถือเครื่องมืออุปกรณ์สื่อสารนะจ๊ะตัวน้อตัวเมียมอ เด ในสมัยในข้าเนี่ยตู้เจ้าเนี่ยและทุโดเนี่ยโอห้าตึกอ่ะอันเลือดหาที่หาคืออากาห้าตึกอ่ะติดตอนนะห้า ห้าทุโดนติดตอนติดตอนเนี่ยมันอยากตือเวลาตอนนี้ก็อีอ่าลาเปนี่ไงแห่ตัวโมลาซาเราข้อ แกตา ตาตรงนี้ที่มีเจอมหัศจรรย์ที่มีเจ พอดอ ตู้เจ้าแค่เลิกแค่จ่าดออากาเพิ่มข้ออันตุกุซาตุเจ้าแค่เลิกแค่จ่าเนี่ยก็จะสกาแค่เลิกแค่จ่าตุเมอคีกุซาเซชีตุกามอเฮตุโมละซา แม้แต่ว่าปัจจุบันหมอมาบอโทรศัพท์โอเครื่องมือสื่อสารวิทยุปทีวีในใจบลอแต่ละสดีให้เปิดดอกข้อเนี่ยให้เปิดแบบจุดโลดจุดเสตุบา นึกการในสมัยก็เนี่ยดูโทษดูแต่ละสเนี่ยดูหน้าละดูหน้าละสมีโอให้เปิดแบบก็ให้เปิดแบบ